สวัสดีค่ะทุกคนคะในวันนี้นะคะต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยพอสิ้นปีปั๊บก็จะมาทวงถามว่าเรื่องเก่าๆอย่างเช่นเรื่องของ 3G หลังจากประมูลกันไปแล้วเนี่ยตอนนี้มีข่าวคราวความคืบหน้าอัปเดตยังไงบ้างอาทิตย์นี้ก็ได้ดีใจกันอีกครั้งนะคะเพราะว่าตอนนี้เอกชนได้ใบอนุญาตประกอบกิจการ 3G กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดนี้ค่ะ กสทช ได้เซ็นใบอนุญาต 3G บนคลื่นความถี่ 2.1 เมกะเฮิรตซ์เรียบร้อยแล้ว ใบอนุญาตนี้มีผลบังคับใช้ 15 ปี นับไปเลยค่ะ จากวันที่ 7 ธันวาคม 2555 ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2570 โดยมีเงื่อนไขในขั้นตอนการรับใบอนุญาต 4 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือต้องวางโครงข่ายให้ครอบคลุมจำนวนประชากร 50% ภายใน 2 ปี และต้องเพิ่มเป็น 80% ภายใน 4 ปี นับจากวันที่ได้ใบอนุญาตก็คือวันที่ 7 ธันวาที่ผ่านมานะคะ 2. อัตราความเร็วในการส่งข้อมูลต้องไม่น้อยกว่า 354 กิโลบิต per second 3. ลดค่าบริการด้วยโดยเฉลี่ยนะคะไม่น้อยกว่า 15% และ 4. ระบบที่เป็นเติมเงินหรือ prepaid ห้ามกำหนดวันหมดอายุค่ะ คือต่อไปถ้าเราซื้อซิม 3G ที่เป็นแบบเติมเงินนะคะ เราก็ไม่ต้องมีวันหมดอายุค่ะ ใช้ไปได้เรื่อยๆ คาดว่าจะเริ่มทยอยเปิดให้บริการ 3G เต็มรูปแบบภายในเดือนเมษายนปีหน้า โดยจะใช้ได้ในพื้นที่กรุงเทพ ภูเก็ต หาดใหญ่ นครราชสีมาก่อนค่ะ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีต่อไปนะคะ ว่าคนไทยจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่าต้องมีเพราะคนอื่นมีใช้กัน ต้องมีเพราะตอนนี้มีความจำเป็นแล้วล่ะค่ะสำหรับระบบโทรคมนาคมในประเทศไทย เพราะว่าถือว่าเป็นระบบเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานที่เหมือนกับประปาไฟฟ้านั่นเองค่ะ เชื่อว่าปีหน้าจะเป็นปีแห่งอินเทอร์เน็ตขนานแท้เลยค่ะ เตรียมตัวใช้งานให้ถูกต้องกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ